สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับน้องไรอัลทุกท่าน และท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องเจ๊เกียวสตอรี่จะขอพาท่านผู้ชมทุกท่านมาลำลึกถึงบรรยากาศวันที่น้องไรอัลยุติการเป็นแชมป์200 สมัยกันค่ะ หรือว่าสละแชมป์200 สมัยเนาะ วันนั้นคุณลิงก็ได้ถามน้องไรอัลขึ้นมาว่า ยุติทำไม ทำไมไม่อยากได้เงินต่อไปอีกล่ะลูก มันยังมีเงินรอไรอัลอีกตั้งเยอะแน่ น้องไรอัลก็ตอบว่า ผมอยากให้โอกาสคนอื่นครับ อยากให้คนอื่นได้มาสัมผัสตรงนี้บ้าง ได้คำว่าเป็นแชมป์ได้เงินไปช่วยเหลือครอบครัว เขาในวันที่เขาลำบากมาก คุณลิงมองหน้าไรอัลและก็พูดขึ้นมาว่า หนูเป็นคนเก่งและเป็นคนดีมาก ถ้าผมมีลูกแบบคุณ ผมจะรักคุณมากเลย คุณลิงพูดแล้วก็ร้องไห้ ด้วยสายตาที่รู้สึกเสียดายนะคะ เราก็สัมผัสได้เลยว่าน้องไรอัลเป็นคนดีจริงๆ เอื้ออาทรต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน หรือว่าเพื่อนที่ก้าวเข้ามาร้องเพลงในรายการไมค์หมดหนี้ เพื่อจะนำเงินไปใช้จ่ายในครอบครัวกันนะคะ และก็ซาบซึ้งใจกับคำพูดของคุณสุนารีบางช่วงบางตอน ขอนำมาเล่าให้ FC แฟนคลับได้ฟังอีกรอบนะคะ หนูคือลูกของพวกเรา จากวันนี้หนูเหมือนต้องไปสู้กับโลกที่กว้างขึ้น พวกเรายังอยู่เป็นแบ็คให้หนูเสมอ และก็ขอให้หนูถูกรักมากขึ้นกว่าเดิม ประสบความสำเร็จนะลูก แม่จะรอเป็นกำลังใจ และติดตามหนูตลอดไป มันเป็นอะไรที่ซาบซึ้งใจมากๆกับคำพูดของหลายๆคนนะคะ ซึ่งเจ๊ก็ยังไม่ได้หยิบยกมาพูดนะคะ ก็หยิบยกมาเป็นบางส่วน ก็ขอให้น้องเจริญเจริญต่อไปในวันข้างหน้าก็แล้วกันนะคะ น้องเป็นคนดีน่ารัก ร้องเพลงก็เพราะ ก็ขอให้ FC แฟนคลับ และก็แม่ๆทุกท่านรักน้องไปตลอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ